Now, faith
ความเชื่อ
<laughs> can be very scary, okay?
มันอาจจะดูน่ากลัว
The thing is, we all want to see miracles,
เมื่อเราอยากเห็นสิ่งที่เป็นการมหัศจรรย์หรือ การอัศจรรย์
but the miracle, the greatness of the miracle
การอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
lies not in the possibility of the miracle, but the impossibility of the miracle.
มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปได้แต่ว่ามันพูดถึงสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย
So we want to see great miracles,
ดังนั้นเราอยากเห็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่
but how many of you want to be in this place where you need a miracle?
แต่ใครบ้างในที่นี้ที่อยากเห็นความอัศจรรย์
<laughs> When it's scary.
แต่มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะ
And when you're like, wow, unless God comes through,
อย่างเช่นถ้าคุณบอกว่าพระองค์ถ้าพระเจ้าเป็นจริง
I'm in trouble.
ถ้าเกิดว่าเป็นจริงเนี่ย
<laughs> There we go.
ผม โอเค
<laughs> I'm in trouble.
ผมแย่ล่ะ
So faith can be scary for some people.
ความเชื่อมันอาจจะดูน่ากลัวในบางครั้งสำหรับบาง คน
I want to share a story with you.
ผมอยากจะพูดถึงเรื่องนี้
There was a young man that found himself in a desert.
มีเด็กชายคนหนึ่งเขาก็หลงไปในทะเลทราย
And he had run out of water.
เขาไม่มีน้ำและน้ำหมด
And so, you know, you can only live maybe 3 days in that type of place with no water.
มนุษย์เราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้แค่เพียง3วันหากปราศจากน้ำ
And he's 2 days into being in the desert, and he is thirsty. He's desperate for water.
2วันแล้วที่เด็กชายคนนี้หลงในทะเลทรายแล้วเขาก็กระหายน้ำเหลือเกิน
At that point, he feels like he wants to die because he's so thirsty.
เขารู้สึกว่าหิวน้ำเหมือนจะตายเลยกระหายมาก
And as he's going through the desert under the hot sun,
และเมื่อเขาหลงเข้าไปในทะเลทรายนั้นด้วยแสงแดดที่ร้อนจ้า
he sees in the distance a little hut.
เขาเห็นเหมือนบ่อน้ำเล็กๆในท่ามกลางทะเลทรายนั้น
And he wonders, is this a mirage?
อ๋อแล้วเขาเห็นว่าเอ๊ะนี่มันคืออะไรน่ะ
Is this real?
อันนี้จริงหรือเปล่าเนี่ยของจริงไหม
So he thought, I've got nothing to lose.
อ๋อไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
I'll go and see if it's real.
ไหนลองเข้าไปดูดีว่ามันจริงไหม
<laughs> So he walks over there and the hut is real.
อ๋อเดินเข้าไปใกล้ๆเอากระท่อมนั้นมันเป็นของจริง นี่
And so he goes into the hut,
แล้วเขาก็เข้าไปในกระท่อมเล็กๆนั้น
and there in the middle of the hut
ในกลางกระท่อมนั้นเอง
is one of those old artesian wells, those pumps, water pumps.
เป็นเหมือนบ่อน้ำเล็กๆแล้วก็มีปั๊มน้ำอยู่ด้วย
And if you know what a water pump does, it draws the water from deep in the ground up to the surface.
หลักการการทำงานของปั๊มก็คือว่าเขาจะดูดน้ำที่อยู่ส่วนลึกดึงน้ำขึ้น มา
So this young man begins to pump the water pump.
เด็กชายคนนี้ก็เลยเริ่มที่จะกดตัว ปั๊มน้ำ
And he's hoping for water to come up.
แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าเฮ้ยมันต้องมีน้ำออกมาบ้าง
And he pumps and he pumps and he's using all of his strength.
แหละ แล้วเขาก็ ออกแรงกดปั๊มกดปั๊มกดปั๊มสุดแรงเกิด
And nothing comes out.
แล้วไม่มีน้ำออกมาสักหยดเลย
Nothing is happening.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
There's no water.
ไม่มีน้ำ
And he's desperate.
แล้วเขารู้สึกสิ้นหวัง มาก
And he's like, oh, this is horrible.
โอ้โหอันนี้มัน
<laughs>
โคตรซวยเลยแย่มาก
There's a water pump with no water.
มีปั๊มน้ำแต่ไม่มีน้ำเนี่ย
And as he lies on the ground because he's so tired,
แต่แล้วเขาก็เลยนอนลงกับพื้นเพราะว่าเหนื่อยจัด
in the corner of the hut, he sees a water bottle full of water.
แต่ว่าพอมองไปอีกมุมหนึ่งเขาเห็นขวดน้ำที่บรรจุน้ำเต็ม ขวด
And he jumps up and he runs over to the water bottle.
เขาก็กระโดดขึ้นจากพื้นแล้ววิ่งไปหาขวดน้ำนั้นเลย
He picks it up and it's full of water.
เขาก็หยิบขวดน้ำที่มีน้ำเต็มนั้น
He's about to open it and drink the whole water,
เปิดฝาขวดและกะว่าจะดื่มให้หมดขวดเลย
all the water. And then he sees a note on the water bottle.
แต่เขาเห็นโน้ตเขียนแปะไว้ข้างขวด ว่า
And the note said, use this water,
โน้ตเขียนว่าใช้น้ำในขวดนี้
pour it into the water pump,
เทลงไปในปั๊มน้ำ
and that will start the water to come up.
แล้วน้ำนี้มันจะทำให้น้ำที่อยู่ในข้างล่างนั่นน่ะมันพุ่งขึ้นมา
And once you've used this water in the water pump,
แล้วก็ถ้าใช้น้ำในขวดนี้เทลงไปในปั๊ม น้ำ
make sure to fill it up for the next person.
อย่าลืมนะเติมน้ำในขวดนี้ให้เต็มสำหรับคนถัดไปที่จะมาดื่มต่อ
<laughs> Now, the young man is now in a state of problem, okay?
เด็กชายคนนี้อยู่ในพื้นที่ที่ปวดหัวแล้ว
<laughs> Do I drink this water
ฉันจะดื่มน้ำในขวดนี้ไปเลยดีไหม เนี่ย
because I'm going to die of thirst?
เพราะฉันจะตายอยู่แล้ว
Or do I pour it down the water pipe
หรือว่าจะลองเทน้ำลงไปในปั๊มน้ำดู
and maybe I will get a lot more water? <laughs>
บางทีก็อาจจะได้น้ำเพิ่มมากขึ้น
Or maybe not.
หรือบางทีก็อาจจะไม่มีน้ำเลย
Maybe no water comes out and now I have no water.
บางที อาจจะไม่มีน้ำอะไรออกมาเลยแล้วก็ไม่มีน้ำกินเลยด้วย
What would you do?
ถ้าเป็นคุณคุณจะทำไง
<laughs> Would you drink the water?
คุณจะกินน้ำขวดนั้นเลยไหมล่ะ
Or would you trust the directions?
หรือคุณจะ เชื่อคำที่เขาเขียนบอกและเทน้ำลงไป
So he prayed
เขาก็เลยอธิษฐาน
and he thought, okay, I'm just going to do it.
เขาก็เลยโอเคลองดูก็ได้วะ
He pours the water in.
เขาก็เลยเทน้ำลงไป
He has go, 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 go.
ได้ยินเสียงโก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 
And he said, okay, here we go.
เอาละเอาละ
And he goes, whoosh, whoosh, whoosh.
ก็เริ่มปั๊มฟูบฟูบ ฟูบ
And he starts using the water pump.
แล้วก็เริ่มใช้ปั๊มน้ำนั้น
And after 15 seconds,
หลังจากนั้นผ่านไป15วิ
water rushes up from the depths of the ground.
น้ำก็เริ่มพุ่งขึ้นออกมาจากพื้น
And a fountain of water comes out of the pipe.
แล้วก็พุ่งออกมาจากท่อ น้ำ
He sits there and drinks until he cannot drink any more water.
เขาก็นั่งแล้วก็เอาน้ำกรอกใส่ปากดื่มเท่าที่ต้องการจะดื่ม
He fills the water bottle back up and he puts it there for the next person.
แล้วก็เติมน้ำเต็มในขวดไว้เป็น backup สำหรับคนที่จะมาดื่มต่อด้วย
And the story ends in a good way.
และเรื่องนี้จบลงอย่าง สวยงาม
The very next day, he finds a location and a city to find recovery.
วันถัดไปก็เจอเมืองแล้วก็ออกไปหาทางออกไปได้
Now, the reason I tell that story
เหตุผลที่ผมเล่าเรื่องนี้
is because faith can be scary
เพราะว่าความเชื่อบางครั้งมันดูน่ากลัว
if you don't know the one that wrote the note.
ถ้าคุณไม่รู้จักว่าใครว่าเป็นคนเขียนโน้ตข้างขวดน้ำนี้
<laughs> Right?
ใช่ไหมล่ะ
Now, if your mother had snuck into that hut and written the note for you,
บางทีอาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้ที่แอบเข้ามาในกระท่อมนั้นและเขียนโน้ตนั้น ไว้ให้
your mother that you love and you care for,
คุณแม่ที่คุณรู้ว่าเขารักคุณที่เขาห่วง คุณ
that keeps her promises,
ที่เธอสัญญาของ
because you know her,
เพราะว่าเธอรู้จักแม่ของ เธอ
you would say, oh, I know my mom.
คุณอาจจะบอกว่าอ๋อนี่แม่เรารู้จัก แม่เราดี
I'm going to take this water bottle.
เราก็หยิบขวดนี้ได้ อย่างมั่นใจ
And you wouldn't think twice. You would just put it in the pump.
แล้วคุณก็จะไม่หวนคิดเป็นครั้งที่สองเลยแบบไม่คิดเลยเทน้ำลงไป
But because a stranger wrote it,
แต่มันเพราะว่าคนแปลกหน้าเขียนโน้ตนี้ไว้
it's scary.
มันก็เลยน่ากลัว
And so I want to propose to you
ผมก็เลยอยากจะนำเสนอสิ่งนี้ว่า
something that you might not have ever heard of.
บางสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน
For the believers,
สำหรับผู้เชื่อแล้ว
faith is not scary.
ความเชื่อไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว
Faith is easy.
ความเชื่อเป็นเรื่องง่ายนิดเดียว
<laughs> Everybody say that. Faith is easy.
คุณทุกคนพูดพร้อมกันความเชื่อง่ายนิดเดียว
We are believers.
เพราะพวกเราคือผู้เชื่อถูกไหม
We're not doubters.
พวกเราไม่ใช่ผู้ที่สงสัย
So our identity, who we are called,
ดังนั้นอัตลักษณ์ที่เราถูกเรียกมา
<laughs> is that we are naturally prone to faith.
คือโดยธรรมชาติแล้วเราต้องมีความเชื่อ
In actual fact, if we have doubt, we're being not who we are.
ถ้าเราเป็นพวกที่สงสัยจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เป็นแบบที่เราถูกเรียกมา
Hebrews 11 verse 6 says this.
ในพระธรรมฮีบรูบทที่11ข้อ 6พูดไว้แบบนี้
And without faith, it's impossible to please God.
แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าก็ไม่ได้เลย
So faith is actually our natural reaction
ดังนั้นความเชื่อคือการตอบสนองแบบธรรมชาติของพวกเรา
to any situation.
ต่อทุกสถานการณ์
And I want us to renew our way we think.
ผมอยากที่จะปรับวิธีคิดของพวกเราใหม่นิด นึง
Because normally people think faith is hard.
เพราะโดยปกติคนชอบคิดว่าความเชื่อมันเป็นเรื่องยาก
Faith is scary.
ความเชื่อมันน่ากลัว
Faith is a wrestle.
ความเชื่อมันเป็นเรื่องเสี่ยง
What if faith is natural to us?
แต่ที่จริงความเชื่อมันเป็นเรื่องธรรมชาติของพวกเรา
<laughs> That when we come into a demonic attack, say,
เมื่อวันหนึ่งที่ศัตรูโจมตีเรา
when we need a miracle,
เมื่อเราต้องการการอัศจรรย์
when we need the impossible to happen,
เมื่อเราต้องการให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นั้นเกิดขึ้น
maybe you're sick here,
บางทีคุณอาจจะป่วย
maybe you're lacking financially.
บางทีคุณอาจจะขาดเงินทอง
What if faith is easy?
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าความเชื่อมันง่ายนิดเดียว
What if faith is so simple?
มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าความเชื่อมันเป็นเรื่องเรียบง่ายเหลือเกิน
So natural for us.
มันเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับพวกเรา
You know when a building wants to come crashing down,
คุณรู้ไหมถ้าตึกมันจะ มันจะ
They take a crane with a big metal ball.
โอเคมันจะถล่มได้ไงก็คือเขาจะใช้เครนที่จะเป็นเหมือนลูกตุ้มใหญ่ๆแกว่ง
<laughs> And then they crash the whole building down with that wrecking ball.
แล้วก็ด้วยลูกตุ้มใหญ่ๆนั้นน่ะเขาจะแกว่งไปให้ชนตึก
And that's what faith does.
นั่นแหละคือการทำงานของความเชื่อ
Faith is like a wrecking ball.
ความเชื่อเป็นเหมือนลูกตุ้มใหญ่ๆนั้น
<laughs> When there are walls in the way,
เมื่อมีกำแพงใหญ่อยู่ตรงหน้าเรา
faith crashes those walls down.
ความเชื่อคือลูกตุ้มใหญ่ที่พังทลายให้กำแพงนั้นร่วง หล่นลง
There is so much power in faith.
มีฤทธิ์เดชเหลือเกินในความเชื่อ
And nothing is impossible with faith.
ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้เลยถ้ามีความเชื่อ
And when faith and love come together,
และเมื่อความเชื่อกับความรักอยู่ด้วยกัน
it's like an atomic bomb.
เป็นเหมือนระเบิดปรมาณูใหญ่เลยบุ้มบุ้ม
And God,
และพระเจ้า
I believe, wants to entrust us with more of faith.
พระองค์คาดหวังให้พวกเราที่จะเปี่ยมด้วยความเชื่อมากขึ้น
Listen to the scriptures, okay? Matthew 11, 22 to 24.
ให้เราดูพระคำข้อนี้ด้วยกันในมัทธิว
So Jesus answered and said to them,
พระเยซูตรัสกับเขาว่า
have faith in God.
จงมีความเชื่อในพระเจ้า
For surely I say to you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt it in his heart, but believes that those things he says will happen, it will be done as he says.
ถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยลงทะเลไปและใจไม่สงสัยแต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้นก็จะเป็นตามนั้นจริงๆ
Therefore, what I say to you is whatever things you ask for when you pray, believe that you have received them and you will have them.
เพราะเหตุนี้เราจึงบอกท่านทั้งหลายว่าเมื่อท่านอธิษฐานขอสิ่งใดจงเชื่อว่าจะได้รับแล้วพวกท่านจะได้รับสิ่งนั้น
What if we had faith in our prayers?
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรามีความเชื่อเมื่อเราอธิษฐาน
What if we took this verse
ถ้าเราใช้พระคำข้อนี้
and didn't hope to be answered? <laughs>
และเราตั้งความหวังไว้อย่างแน่วแน่
But if you have faith,
ว่าถ้าเรามีความเชื่อ
mountains can move in your life.
ภูเขาจะเคลื่อนออกไปจาก ชีวิตของเรา
And you will receive what you've asked for.
แล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่ทูลขอ
See, faith is not like out there that's maybe it's going to happen.
ความเชื่อไม่ได้อยู่ไกลแล้วเอ๊ะมันเป็นไปได้หรือไม่ได้
Faith knows it's going to happen.
ความเชื่อคือความมั่นใจว่ามันเกิดขึ้นแน่
And you know naturally because you're a believer.
แล้วคุณรู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเลยเพราะคุณคือผู้ เชื่อ
And the Bible says those that know their God
และพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าผู้ที่รู้จักพระเจ้าของเขา
will do great exploits.
จะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่
So because you know your God,
เพราะว่าคุณรู้จักพระเจ้าของคุณ
because you know his heart,
เพราะว่าคุณรู้ถึงพระทัยของพระองค์
because you know how good he is,
เพราะคุณรู้ว่าพระเจ้าที่คุณนมัสการนั้นดี อย่างไร
you read the letter on the bottle.
คุณได้อ่านจดหมายที่แนบไว้กับขวด น้ำ นั้น
You read the promises of God.
คุณได้อ่านพระสัญญาของพระเจ้า
And you said, I believe this is going to happen.
แล้วคุณพูดว่าฉันเชื่อว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้
In fact, I will be surprised if this does not happen.
ฉันจะไม่สงสัยเลยไม่เซอร์ไพรส์เลยเมื่อสิ่งนี้ได้เกิดขึ้น
What if you prayed in such a way
ถ้าคุณอธิษฐานด้วยท่าทีแบบ นี้
that if something doesn't happen, you're surprised?
ถ้ามันไม่เกิดสิคุณถึงจะเซอร์ไพรส์
Instead of saying, oh, I prayed, I don't think anything's going to happen.
ไม่เอาแบบนี้เมื่ออธิษฐานโอ้ไม่คิดว่าสิ่งนี้จะเป็นไปได้นะ
And then it happens, you're like, oh, I didn't think that was going to happen.
แล้วเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว <gasps> โอ้ฉันไม่คิดว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นไปได้นะเนี่ย
You know, it's really funny. In the book of Acts, we found Peter in jail.
มันตลกมากในพระคัมภีร์บันทึกถึงเรื่องตอนที่อาจารย์เปโตรติด
<laughs>
คุก
And the church is praying
แล้วก็คริสตจักรร่วมกัน อธิษฐาน
that God sends an angel and Peter comes out of the prison.
แล้วพระเจ้าก็ได้ส่งทูตสวรรค์ของพระองค์ไปช่วยเปโตรออกจาก คุก
He goes to the home where people are praying for him
แล้วเขาก็ไปยังบ้านที่คนรวมตัวกันอธิษฐานเผื่อเขา
<laughs> to come out of jail.
เพราะว่าออกจากคุกแล้ว
And Rhoda goes and answers the door.
และในขณะที่เคาะประตูอยู่
And she says, oh, it's Peter.
เขาว่าโอ้เปโตรนี่
She runs back to tell the people that are praying for Peter,
เขาก็วิ่งไปบอกกลุ่มคนที่กำลังอธิษฐานเผื่อเปโตร
Peter's at the door.
เฮ้ยเปโตรอยู่หน้าประตู
And they're like, no, impossible.
เขาบอก ไม่เป็นไปไม่ได้อ่ะ
It must be his angel. <laughs>
มันอาจจะเป็นทูตสวรรค์ของเปโตรมากกว่า
Okay, so, we should be,
โอเค เข้าใจที่จะสื่อใช่ไหมมัน
<laughs> I think we should really be believing what we're praying for
แล้วทำไมเราไม่เชื่อในสิ่งที่เรากำลังอธิษฐานล่ะ
and not be surprised.
แล้วเราจะเซอร์ไพรส์เพื่อ
So faith is tangible.
ดังนั้นความเชื่อจับต้องได้ความเชื่อคือ รูปธรรม
Faith has power
ความเชื่อมีฤทธิเดช
to bash down walls.
ที่จะทำลายกำแพงให้พังทลายลงได้
Hebrews 11:1 says this.
ฮีบรูบทที่11ข้อที่1พูดไว้แบบนี้
Now faith is.
และบัดนี้ความเชื่อ
Everybody say, now faith is.
ทุกคนพูดบัดนี้ความเชื่อคือ
Faith is now.
ความเชื่อคือตอนนี้
Now faith is the assurance. And in the Amplified Version,
ความเชื่อคือความมั่นใจและในฉบับอธิบาย นะครับ
it says the title deed or the confirmation
พูดถึงว่ามันคือโฉนดกรรมสิทธิ์มันพูดถึงการยืนยันสิทธิ์
of the things hoped for,
ถึงสิ่งที่เราได้คาดหวังไว้
divinely guaranteed,
เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้รับประกันไว้แล้ว
and the evidence of things not seen,
เป็นหลักฐานยืนยันถึงสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น
the conviction of their reality.
มันคือความมั่นใจเชื่อจริงๆว่าสิ่งนั้นมีจริง
So what is faith?
ดังนั้นความเชื่อคืออะไร
This is the definition.
นี่คือคำอธิบาย
It is the evidence.
มันคือหลักฐาน
It is the proof.
มันคือพยานมันคือหลักฐาน
It's the title deed.
มันคือโฉนดกรรมสิทธิ์
The confirmation.
มันคือการยืนยัน
And so if you have faith,
ถ้าคุณมีความเชื่อ
you have that which you are asking.
คุณก็มีสิ่งนั้นที่คุณได้ทูลขอแล้ว
You have proof.
คุณมีหลักฐาน แล้ว
You know what's going to happen.
คุณรู้แน่ๆว่ามันเกิดขึ้น
And you're surprised if it doesn't happen.
แล้วคุณจะประหลาดใจนะถ้ามันไม่เกิดนะ
So I use this example.
ผมยกตัวอย่าง
I'm driving my car around.
ผมขับรถของผม ไป
The police come pull me over.
แล้วก็ตำรวจมา
They say there has been a report that a car has been stolen just like your
ก็บอกว่าเฮ้ยมีรายงานมาว่าคุณขโมยรถมาเหรอ
car. Prove to me
ไหนไหนแสดงหลักฐาน ดิ
that this car is yours.
ว่าเนี่ยคือรถคุณจริงอ่ะ
So I go into the glove compartment
ผมก็เลยไปเปิดเกะหน้ารถ
and I pull out the title deed, the blue book of the ownership in my name.
ผมก็เลยไปหยิบหนังสือเล่มฟ้าที่เป็นหนังสือกรรมสิทธิ์รถผม
And then the policeman says, oh, I see it's in your name.
แล้วคุณตำรวจก็บอกอ๋อรถคุณจริงด้วยนี่คุณเป็นเจ้าของนะ
You own it. And so in that way,
เนี่ยแหละในทำนองเดียวกัน
when you have faith,
เมื่อคุณมีความเชื่อ
you have ownership.
คุณมีความเป็นเจ้าของแล้ว
Faith is powerful.
ความเชื่อมีฤทธิ์เดชเหลือเกิน
And I believe
แล้วผมเชื่อว่า
that in this room,
ในห้องนี้
there are men and women
มีผู้ชายและผู้หญิง
that believe like nobody else believes.
ที่เชื่อเหมือนคนอื่นที่เชื่อไม่เหมือนคนอื่นเลย
You can be like everybody else
คุณอาจจะเป็นเหมือนคนอื่นในบางอย่าง
and think faith is scary.
แล้วคุณอาจจะคิดว่าความเชื่อน่ากลัวว่ะ
You can be hanging out with the doubters,
คุณอาจจะไปเที่ยวเล่นหรือไปเดทกับ ความสงสัย
like Doubting Thomas.
คุณอาจจะเป็นเพื่อนสนิทกับความสงสัย
Or you can just say, I am going to be crazy.
หรือว่าคุณจะเป็นพวกที่ฉันจะเป็นพวกที่บ้าที่สุดไปเลย
I'm going to believe what nobody else is believing.
ฉันจะเชื่อแบบที่ใครมันเชื่อไม่ได้เลย
I'm going to believe wild things.
ฉันจะเชื่อในสิ่งที่มันบ้ามากเลย
And those type of people,
แล้วคนประเภทนี้แหละ
the world might say, oh, you're a little crazy, okay?
คนในโลกจะมองว่าไอ้นี่หลุดแล้วน่าจะหลุดแล้ว
But I would rather be crazy in my faith
แต่ผมยอมเป็นพวกที่บ้าในความเชื่อดีกว่า
than doubting with all those doubters.
ดีกว่าเป็นพวกที่สงสัยไปซะทุกเรื่องเลย
Oh, that can't happen.
อ๋ออันนี้ก็เกิด ไม่ได้เป็นไม่ได้ทำไม่ได้หรอกถ้ามันเป็นไปไม่ได้
You can't do that. That's impossible. No, shut up.
ไม่หุบปาก
God says nothing is impossible for him who believes.
หุบปากเพราะว่าพระเจ้าบอกแล้วว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเชื่อ
And my God
นี่แหละพระเจ้าของ ผม
does the impossible.
พระเจ้าของผมเป็นพระเจ้าแห่งความเป็นไปไม่ได้
And he's looking for people that are a little bit crazy in the good way, okay?
แล้วพระองค์มองหาคนที่หลุดหลุดหน่อยในความเชื่อ
That actually have the mind of God.
นั่นแหละคือคนที่มีหัวใจพระเจ้ามีความคิดแบบพระเจ้า
Not the mind of fears of man.
ไม่ เขามีความคิดแบบพระเจ้าไม่ได้ความคิดแบบ คนทั่วไป
But they think a little bit differently
เขาจะคิดต่างนิดนึง
because they've read the Bible.
เพราะว่าเขาอ่านพระ คัมภีร์
And he says it's possible.
แล้วพระองค์บอกนี่ว่าเป็นไปได้
They've read the letter
แล้วเขาอ่านจดหมาย นั้น
and they actually know him.
และเขารู้จักพระเจ้าของเขาจริงๆแล้วเขารู้ว่ามันได้ผลแน่นอน
<laughs> And so they know it's going to work. The promises are going to work.
พระสัญญาจะเกิดผลแน่นอน
I would want to be one of the great men and women of faith.
และผมอยากเป็นบุรุษและสตรีที่เปี่ยมไปด้วยความ เชื่อ
And I believe you guys do too.
แล้วผมก็เชื่อว่าคุณก็อยากเป็นด้วยใช่
<laughs>
ไหม
You see, in Hebrews 11, you see these men and women of faith.
จากพระธรรมฮีบรูบทที่ 11 เราเห็นบุรุษและสตรีแห่งความเชื่อ
Generals of faith.
เป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยความเชื่อ
Like Moses, okay?
ยกตัวอย่างเช่นโมเสส
By faith, the Red Sea was split and they passed through on dry ground.
โดยความเชื่อทะเลแดงได้ถูกแหวกออกแล้วเขาเดินข้ามไป
What was it by? By faith.
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโดยความเชื่อ
Everybody say, by faith.
โดยความเชื่อทุกคนพูดกันโดยความเชื่อ
By faith, the walls of Jericho came down.
และโดยความเชื่อกำแพงเมืองเยริโคก็ถล่มลงมา
By what? By faith.
โด ยอะไรนะโดยความ
It takes faith, ความเชื่อ, yeah.
มันต้องใช้ความเชื่อ Say it again
For ความเชื่อ
ความเชื่อ
<laughs> For these thick, thick walls
ที่จะทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็น ไปได้
that you're going to shout at them,
เมื่อคุณตะโกนใส่สิ่ง นั้น
and by your shout, they're going to fall down.
โดยการตะโกนมันไม่ทำให้ กำแพงถล่ม
You have to be a little bit cuckoo, okay.
ลง คุณจะต้องดูแบบดูหลุดหลุดนิดนึง อ่ะ
I can shout at that wall all day long. I promise you it's not going to fall down.
<laughs> ผมตะโกนใส่กำแพงนี้ได้ทั้งวันเลยนะเชื่อได้เลยว่ามันจะไม่ร่วง
<laughs>
<laughs>
But it was by faith.
แต่ถ้าโดยความเชื่อ
By faith, women received back their dead.
โดยความเชื่อนั้นหญิงคนนั้นก็ได้รับสิ่งที่ได้สัญญา ไว้
Everybody else is saying, they're dead, they're gone.
ถ้าบางคนอาจจะบอกหุยถ้าตายแล้วก็จบแล้ว
By faith, they stopped the mouth of lions.
แต่และโดยความเชื่อปากสิงโตก็ได้ถูกปิด
By faith, they escaped the sword.
โดยความเชื่อทำให้คนหนีจากคมดาบ
<laughs>
ได้
By faith, they committed their lives for the gospel.
และโดยความเชื่อนี้เองผู้คนมากมายก็ได้พลีชีพและสละชีวิตเพื่อพระ กิตติคุณ
I love this man, John G. Lake, okay?
ผมชอบผู้ชายคนนี้ มากจอห์นจีเล็กเขามีชีวิตอยู่เมื่อหลายร้อย
He lived 100 years ago,
ปีที่แล้ว
but he thought differently.
แล้วเขาคิดต่างมาก เลย
He was in Africa at the time,
เขาอยู่ในแอฟริกาตอนนั้น
and passing through Africa was the bubonic plague.
และตอนนั้นแอฟริกาเป็นช่วงที่มีโรคติดต่อ ร้ายแรง
And this plague was not like a normal plague. It killed thousands and thousands of people.
โรคระบาดบูโบนิกนี้ไม่ได้เป็นเหมือนโรคทั่วไปแต่ฆ่าชีวิตคนมากมายเป็นพันๆ หมื่นๆมีร่างคนตายเกลื่อนเต็ม
There were dead bodies everywhere.
ไปหมด
And nobody could bury them because if they bury them, they get sick themselves.
ไม่มีใครกล้าไปยกหรือแบกศพนั้นด้วยเพราะว่าถ้าไปจับศพก็ติดเชื้อ
So John G. Lake and his team,
ดังนั้นจอห์นจีเล็กและทีมของ เขา
they would go around and pick up these dead bodies and bury them themselves.
เขาจะต้องไปตามที่ต่างๆแล้วก็แบกศพที่ติดเชื้อนั้นไปฝัง
And the scientists and the doctors, they looked at them and they said, How is this possible that you're not getting it?
นักวิทยาศาสตร์กับคุณหมอเกาหัวเลยบอกเฮ้ยเป็นไปได้ไงที่คนนี้มันไม่ติดเชื้อเนี่ย
We are confused. Why aren't you dead?
ง งเนี่ยทำไมเนี่ยทำอะไรเกิดอะไรขึ้น
And so he said, take me to your laboratory.
คุณจอห์นจีเล็กก็เลยบอกว่าเอางี้พาผมไปห้องแลบของคุณ
And I said, put some of the saliva from a dead person onto the microscope.
เดี๋ยวเราเอาน้ำลายของคนที่ติดเชื้อนะไปวางไว้ในกล้องจุลทรรศน์
And the scientists looked under it.
และนักวิทยาศาสตร์ก็ส่องกล้องจุลทรรศน์
And they saw this bubonic plague
แล้วก็เห็น
squirming around.
เชื้อบูโบนิกกำลังว่ายระบำเต็มไปหมดเลยในกล้องจุลทรรศน์
And then John G. Lake said, hey, scientists, put it on my hand.
จอห์นจีเล็กบอกเฮ้คุณนักวิทยาศาสตร์เอาน้ำลายนั้นวางในมือผมดิ
And then he put his hand under the microscope.
เขาก็หลังจากเอาน้ำลายวางในมือก็เอามือของจอห์นจีเล็กส่องไปที่กล้อง
Okay, scientists, look at my hand now.
จุลทรรศน์ คุณนักวิทยาศาสตร์มองมือผมตอนนี้
And as he did, he could see the bubonic plague dying in John G. Lake's hand.
แล้วเมื่อเขาส่องดูเขาเห็นเชื้อบูโบนิกเมื่อมันมาอยู่บนมือจอห์นจีเล็กเชื้อนั้นตายสนิท
And John G. Lake turned to the scientists
จอห์นจีเล็กก็เลยหันไปหา นักวิทยาศาสตร์
and he said, the spirit of life in Christ
เพราะว่าพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระคริสต์
is greater than the power of sin and death.
พระองค์นั้นมีชัยชนะเหนือความบาปและความตาย
But you have to be a little bit different, okay?
เราต้องแตกต่างจากคนอื่น นะ
You have to believe.
คุณต้องเชื่อ
But this faith is not just, we don't just like get it from nowhere, okay?
ความเชื่อนี้ไม่ใช่ความเชื่อที่เราไม่รู้ว่าจะไปเชื่อที่ไหน
It's because John G. Lake walked with God.
แต่เพราะจอห์นจีเล็กดำเนินกับพระเจ้า
Moses walked with God.
โมเสสด้วยก็เดินกับพระเจ้า
Joshua walked with God.
โยชูวาเดินกับพระเจ้า
And they read the label. They read the book.
และเขาอ่านพระสัญญาเขาอ่านพระธรรมนั้น
And that's why I always say faith comes
ดังนั้นเราถึงบอกว่าความเชื่อมา
by the revelation of his faithfulness.
โดยการเปิดเผยสำแดงจากความสัตย์ซื่อของพระองค์เอง
Faith is easy
ความเชื่อเป็นเรื่องง่าย
when you know him.
เมื่อเรารู้จักพระองค์ดี
Faith is natural
ความเชื่อเป็นเรื่อง ธรรมชาติ
when you know God's heart,
เมื่อเรารู้จักพระทัยของ พระเจ้า
when you know his ways,
เมื่อเรารู้จักพระมลคา ของพระองค์
when you are close with him.
เมื่อเราสนิทติดชิดกับพระองค์
Hebrews 12 verse 2 says this:
ในพระธรรมฮีบรู 12 พูดไว้แบบนี้
the secret of faith,
ความลับของความเชื่อ
looking unto Jesus,
ให้เรามองดูพระเยซู
the author and the perfecter of faith.
ผู้เป็นผู้เริ่มต้นและผู้ทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์
And so we know, when we know
เมื่อเรารู้ว่า
how much God loves us,
พระเจ้ารักเราขนาดไหน
our faith will go through the roof.
ความเชื่อของเราก็จะทะลุเพดานไป เลย
When we know he loves us so much,
เมื่อเรารู้ว่าพระองค์ รักเรา ที่สุด
We say, of course he's going to provide for me.
เราจะเชื่อว่าแน่ล่ะพระองค์จะจัดสรรหาให้ กับเรา
Of course he's going to heal me.
ใช่พระองค์จะรักษาเราแน่
But if you doubt that God loves you,
แต่ถ้าคุณสงสัยพระองค์ตกลงพระองค์รักผมไหมเนี่ย
you're going to struggle to have faith.
คุณก็จะเริ่มมีปัญหากับความเชื่อแล้ว
So if you're struggling to believe that God's going to heal you,
คุณก็จะเริ่มสงสัยว่าตกลงพระเจ้าจะรักษาหรือไม่
what you're really struggling is, does he love me?
เพราะคุณสงสัยก่อนว่าพระองค์รักคุณหรือเปล่า
<laughs> And instead we say, yes, of course he's going to heal me.
คุณควรจะพูดแบบนี้ใช่แน่นอนพระองค์จะรักษาฉัน
And so our faith is in him.
ดังนั้นความเชื่อของเราอยู่ในพระองค์